สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายเด้อวพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีกันเซนเก่าเซนเคยกินข้าวตอนเที่ยงพ่อแม่พี่น้องสปากเกตตี้คาโบนาร่าเด้อใส่เนื้อหมู <c oughs> อิสเต์ตันเดียเออมาเด้อกินสปากเกตตี้น้ำกันสปากเกตตี้คาโบนาร่าใส่เนื้อหมูแล้วก็ใส่กุนเชียงแทบบ่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ